เอาล่ะเดี๋ยวผมต้องหาทางเข้าไปในบ้านก่อน เดี๋ยวไม่โดนพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มปิวไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map Destroy Grandma นั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาเป็นเด็กนะฮะแล้วก็ไปทำร้ายคุณยายกันนั่นเองนะครับโอเคนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป Nemo Shop ร้านขายไก่ตันที่ดีที่สุดที่ทุกคนห้ามพลาด ไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits Fisch Anime Reborn และยังมีบริการต่างๆในเกมอีกมากมาย เช่น การรับฟาร์มของ หาของ กด game pass และกล่องสุ่ม และลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับ ที่ Nemo Shop เอาละฮะ เริ่มเกมมานะครับ เราก็จะเป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีนะครับ แต่ทุกคนห้ามทำตามนะฮะทุกคนต้องเป็นเด็กดีนะครับ แต่ในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดีนะฮะ ซึ่งเรานะครับจะต้องหยิบของต่างๆนะฮะ ไปขว้างใส่คุณยายกันนั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะรออยู่แถวนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยจะมาหรือเปล่านะฮะ คุณยายไปไหนครับ คุณยาย ผมตามหาคุณยายก่อนนะฮะตอนนี้ เด็กๆรออยู่นะครับ คุณยาย คุณยายยังไม่ออกมาเหรอ โอเคครับ คุณยายออกมาแล้วนะฮะ นี่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหินขว้างใส่เลยนะฮะ เดี๋ยว ไม่แน่วิ่งไม่โดนไม่โดนทำไมเล็งยากจังอ่ะโอ้ยกดชิปล็อกได้นี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหาของมาเพิ่มก่อนนะฮะปึ๊บหยิบหินมาเลยปึ๊บเอาละตานี้เสร็จผมแน่คุณยาย คุณยายคุณยายคุณยาย คุณยาย <laughs> โอ้ยโดนลูกเตะคุณยายปิวเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาของข้างในก่อนเดี๋ยวคุณยายอย่าเพิ่งนะแป๊บนะครับคุณยายเอ้ยเดี๋ยวนี่หยิบซ่อมไปเลยนี่มาคุณยายเสร็จผมแน่นี่เอาละขว้างเลยเปี้ยงโอ้โหอุ้ย อุ้ยกระเด็นเลยคุณยายอย่าพึ่งคุณยายอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอหาของก่อนขอหาของก่อนเดี๋ยวนะทำไมไม่มีของเลยอ่ะเพื่อนน่าจะหยิบไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้อ้าวของไม่มีอะไรเลย <laughs> เฮ้ยถ้วยอาหารหยิบได้ไหมได้นะฮะมาเดี๋ยวเราจะหยิบถ้วยอาหารไปขว้างใส่เลยนะครับนู่นโอ้โห <laughs> คุณยายหน้าทิ่มเลยนะฮะเอาละ นี่แน่ <laughs> คุณยายวิ่งมาแล้วคุณยายวิ่งมาแล้วคุณยายโกรธผมนะฮะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจัดการเลยอุ้ยเอาขวดไปเลยนี่ ขว้างไปนี่ <laughs> เต็มหน้าเลยนะครับคุณยายหยุดนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาหินเพื่อนก่อนเอาหินเพื่อนไปขว้างใส่นะฮะอ้าวคุณยายท้อแล้วเหรอคุณยาย คุณยายน่าจะท้อแล้วนะครับปาเลยนี่ โอ้ยโอ้ย หน้าทิ่มเลยเดี๋ยวเพื่อนเราขว้างเองเดี๋ยวขว้างเองเดี๋ยวเราขว้างเอง <laughs> คุณยายหลอกหรือเปล่าคุณยายหลอกให้เข้าไปใกล้ๆแล้วก็เตะหรือเปล่าเนี่ยอ้าวเรียบร้อยคุณยายออกหนีไปแล้วนะฮะ <laughs> คุณยายแบบว่ายอมแพ้นะฮะนี่แก๊งเด็กก็ชนะไปนะครับมาเดี๋ยวต่อกันรอบที่2เลยนะครับอันนี้เลือกคุณยายอันนี้เลือกคุณยายเอ้ยโอ้ยผมเกือบได้เป็นคุณยายแล้วแต่ก็ดีแล้วฮะที่ไม่ได้เป็นนะฮะเพราะว่าคุณยายเนี่ยวิ่งช้านะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรบนโต๊ะกุญแจอะไรอะเก็บเลย กุญแจน่าจะเอาไว้เปิดประตูหรือเปล่าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่อ๋อนี่ไงเอาไว้เปิดแบบว่าของที่ล็อกอยู่อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นกานะครับเดี๋ยวกาต้มน้ำเอ้ย <laughs> เดี๋ยวคุณยายเตะผมไม่คุณยายผมขอโทษ <laughs> ขอหยิบก่อนขอหยิบก่อน โอเคเอาละ โอ้ย เอ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนโดนเตะ <laughs> ไม่นะไม่ อย่าหยิบจานมาหยิบจานมาเดี๋ยวเพื่อน เราจัดการเองนี่แน่ <laughs> ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนหยิบของแล้วขว้างใส่เลยหยิบของแล้วขว้างใส่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณยายมาแล้วคุณยายกดผมแล้วเนี่ย นี่แน่ <laughs> อุ้ยปิวเลยปิวเลยเดี๋ยวลุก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 ของอยู่ไหนหมดเปิดตู้ได้ไหมโอเคเปิดได้โอ้ยหยิบมีดมาเลยนี่มาคุณยายมานี่เดี๋ยวเจอผมคุณยายช่างโหดร้ายเหลือเกิน นี่ไง headshot ไปเลย <laughs> กระถางต้นไม้ได้ไหมไม่ได้ด้วยนะฮะเอ้ยอันนี้ได้คุณยายไปไหนนี่แหละอุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดนเพื่อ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 นฟาดเลยเพื่อนเดี๋ยวทำไมของหายหมดเลยอ่ะอ้าวเรียบร้อยอ้าวชนะแล้วเหรอ <laughs> คุณยายขิดอีกแล้วนะฮะมารอบนี้รอบสุดท้ายนะครับมาดูกันนะฮะว่าผมจะได้เป็นคุณยายหรือเปล่านะฮะแล้วก็เราจะชนะอีกหรือเปล่านะครับเอาล่ะเลือกด่านบ้านเหรอได้เลยมาเดี๋ยวเราเลือกด้วยแล้วกันนะเพื่อน เอาด่านเดิมเหรอเนี่ยได้เลย โอ้โหได้เป็นคุณยายนะครับรู้จักคุณยายเติ้ลไหมฮะเอาล่ะคุณยายมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บได้ไหมชุบชุบชุบทำ quest ต้องทำ quest ด้วยเหรอ มานี่มานี่มานี่มาให้คุณยายเตะซะดีๆเอา <laughs> คุณยายหน้าทิ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณยายจะไม่มีแรงเดินอยู่แล้วนะฮะเอ้ยเตะเอ้ยเตะเตะเตะยังไงเตะนี่ไง เตะไปเลยเตะไปอีก เตะไปอีก <laughs> เอาละเดี๋ยวเราจะดักอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เตะไปอีก <laughs> มา มานี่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  เตะไปอีกนี่นะ <laughs> เดี๋ยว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 เตะไปอีกนี่นะโอ้ยคุณยายโหดร้ายมากนะฮะ <laughs> นี่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ <laughs> เอาจะไปไหนจะไปไหนพอหนุ่มพอหนุ่มมานี่ มานี่ เดี๋ยวพ่อหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยปลาไม่โดนเอื้อหนุ่มน้อยปลาโดน <laughs> จะไปไหนจะไปไหนมานี่ซะดีๆมานี่ซะดีๆ มาให้เตะซะดีๆ <laughs> เดี๋ยวนะผมจะชนะไหมครับเนี่ยตานี้น่าจะชนะแหละคิดว่านะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปไหนอันแน่แน่ปาไม่โดนอุ้ยโดนหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้โดนหรือเปล่านี่ไง มา อย่างนี้ต้องดักนะอย่างนี้ต้องดักเอาพ่อหนุ่มจะไปไหน <laughs> กลับไปอีกห้องเลยนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้มีขวานพ่อหนุ่มคนนี้อุ้ย <laughs> พ่อหนุ่มไปเอามาจากไหนอ่ะอุ้ยขวานปักหัวคุณยายเลย <laughs> นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนพ่อหนุ่มไม่โดน <laughs> มานี่ มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนมานี่เอาละเดี๋ยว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  ไปไหนละพ่อหนุ่ม <laughs> มานี่มานี่ชึบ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 เอ้ยโดนอีกเหรอ <laughs> จะไปไหนโอ้ ชั้นหนังสือล้มเลยนะเอาละเอาเดี๋ยวขอทำภารกิจก่อนนี่แน่เอาละเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งข้างบนนะฮะข้างบนข้างบนเดี๋ยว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 ผมว่าผมแกล้งเด็กๆก่อนนะฮะ <laughs> ชึบชึบชึบโอ้ยโดน <laughs> โอ้ยลุกลุกลุกโอ้ยขวานเต็มเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อไม่นะไม่ไม่ไม่ไฟไหม้ไฟไหม้ <laughs> เตะไปโอ้ยไม่นะคุณยายล่วงบันไดแล้ว <laughs> เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมคุณยายโดนลุมนะฮะขอ เตะอีกสักทีนึง <laughs> เอาละขอทำภารกิจนี้ก่อนแล้วล่ะนี่แน่เรียบร้อยเดี๋ยวนะยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอโอ้โหต้องไปข้างนอกนะฮะได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มถือมีดมันไม่ดีนะพ่อหนุ่มเอาอีกทีนึงไปนี่นะ <laughs> มีดบินเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบไปดีกว่านะฮะตอนนี้เด็กๆรีบตามมากันแล้วนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเด็กๆอย่าโหดร้ายกับคุณยายเลยเอ้ยเดี๋ยวนะผมต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเออ <laughs> ไม่ไม่อย่าพึ่งพ่อหนุ่มอย่าพึ่งออกไป <laughs> อย่าพึ่งมายุ่งกับคุณยายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาละ พ่อหนุ่มจะไปไหน <laughs> โดนช็อตไปแล้วเอาช็อตอีกทีแล้วก็เตะไปด้วย <laughs> อึ้งเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อเอื้อเอื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มอยากบินไหมพ่อหนุ่มอยากบินไหมเออไม่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เดี๋ยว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  เตะไปอีกทีนึงนี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยนี่นี่นี่มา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 เตะอีกสักทีนี่ไงไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปเลยนี่แน่ปืนผมใกล้จะหมดแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อกระปุกสีเขียวคือยาใช่ไหมอุ้ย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 โอ้โหมีดปักตัวผมเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวนะอุ้ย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 เหลือกระสุนนัดสุดท้ายแล้วนัดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งอุ้ยคุณยายใกล้ขิดแล้วนะฮะคุณยายเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำภารกิจก่อนนะฮะเนี่ยเตะไปปิวไปเลยล่วงหลังคานะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเอาแล้วผมออกมาทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนนะฮะเฮ้ยนี่ไงเราต้องทำภารกิจให้ผ่านนะฮะนี่โอเครีบทำรีบทำรีบทำเราจะได้แบบว่าชนะนะครับชนะพวกเด็กๆเนาะนี่โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงออกไป <laughs> ทะลุหน้าต่างเลย <laughs> โอ้ยโหดร้ายมากนะครับคุณยายนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมต้องหาทางเข้าไปในบ้านก่อนเดี๋ยวไม่โดนพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มปิวไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเอาน้ำยานะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะล่วงบ้านตายเนี่ย <laughs> เอ้ย นี่ปั๊บนี่เลือดผมขึ้นมาแล้วมาพ่อหนุ่มเอาพ่อหนุ่มค้างไปแล้วนะงั้นผมก็ไปทำภารกิจต่อได้เลยนะเดี๋ยวนะแล้วทางลงอยู่ไหนอะทางลงหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมขอหาทางลงแป๊บนะฮะตอนนี้เด็กๆน่าจะกำลังหาผมอยู่หรือเปล่านะครับโอ้ยพ่อหนุ่มยังไม่ขิดอีกเหรอพ่อหนุ่มยังไม่ขิดใช่ไหมนี่แน่โอ้ยโดนลุมเดี๋ยวนะผมจะขิดแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียว เตะออกไปนี่แน่อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งทำไมผมหาทางลงไม่เจอวะทุกคนนี่แน่ เอาละเดี๋ยว เอาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเด็กๆไม่ขิดเลยอะทำไมผมขิดอย่างเดียวเนี่ย <laughs> ผมใกล้จะขิดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาทางลงก่อน <laughs> ไม่ เอาละพ่อหนุ่มนี่ไงลอยไปเลย <laughs> มาเอาละเดี๋ยวเราต้องหาทางลงก่อนนะครับเฮ้ยนี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้ผมเข้าได้ไหมนี่ได้เอาละเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเด็กๆอยู่นี่นี่เอง ออกไปเด็กๆเด็กๆข้างในมันอันตรายนะเด็กๆออกไปเลยเด็กๆขอทำภารกิจก่อนเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วภารกิจใกล้เสร็จแล้วนะฮะอีกนิดเดียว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  ปั๊บเรียบร้อยนะฮะเสร็จสมบูรณ์คุณยายชนะนะครับโอ้โห รู้จักคุณยายเติ้ลน้อยเกินไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็โอเคนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจไก่ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits หรือว่าเกม Fisch นะฮะแล้วก็เกมอนิเมะรีบอร์นนั่นเองนะครับสามารถไปจัดกันได้นะครับที่ร้าน Nemo Shop นั่นเองนะฮะแล้วเขาก็ยังมีบริการต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะฮะรับฟาร์มของหาของหรือว่ากด game pass เขาก็มีนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย